ผู้ใดปล่อยสร้างมากินบักนัด
โอ้ย
คือประกาศ
สร้างพอมึงตี
อันน้อยอยู่พี่เอ็นน้อยอยู่
มึงพายิงหักก็แตกติดตัวสองตัวเรื่องเหลือง
แล้วน้อยก็ข่อยอยู่น้อยหนึ่งอยู่
เกินทั้งเครื่องแน่อ้างแต่ว่าเป็นหมอลำเก้าลำตลอดกาลไฟก็ฮ้อนฮ้อนฉันฮ้อนปะนี่อุ้ยสร้างบอกขี้ไฟจะมาให้กูโลดเนาะ
อันอันไฟเพิ่นกับว่าฮ้อนหลายปานไหนดอก
ไม่ยัง
เฮาอ้วน
แม่นบอก
แม่น
เขาบ่ได้คนอ้วนจ้า
เขาเอิ้นคนหยังจ้ะล่ะแม่
คนตูหลู
ฮ้อนมาได้ก็มีพัดลมให้อยู่ดอก
ว้าย
พัดลมแม่มึงอย่างมันมาตกพัดลมรุ่นใส่ทาน
วงวงไหนเขากะเลนเขากะเลน
เออ
เฮ้ยกูบ่ย่านดอกทั่วลง
จักหน่อยมีไงลี่ลี่เราสิบอกเสียงอีสานอยู่วงนี้
บอบอแล้วบอกกล้าเว้า
เอาแม่
กูบ่ย่านดอกทั่วลงมาลงเนี่ยพวกกูได้ขายปีกไก่ไม่บักดันนะ
ถ้าขายปีกไก่อีหลาจะไปเมาอันข้าวหลาม
แม่นบอก
เออจะไปเมาข้าวหลามมาขายอยู่รถทัวร์
มึงสิขายหยังที่ตรงโบ
ขายหี
ว้าย
เอารถทั่วร์มาหลายๆเนาะก็ขายหีตัวเปิดสี่เด่นตัวเนาะ
อีหลีบอก
อีหลีแล้วนะ
อุ้ย
มองไม่ได้ง่ายๆเนี่ย
สะพ่อหมอจิตตอนนี้มืออื่นนี่นครไส้แอออกรถมาได้
เป็นหยัง
มึงไปจีกับโซเฟอร์เขาเมื่อเอเลี่ยอยู่
ก็เมื่อจะได้นอนขา
มึงบอกมึง
อ่านนี่เนาะ
มึงขายอย่างเอง
อะ
มึงสิทวงอย่าง
โอ้กูเบิดบางเนี่ยถูกพวกมันประกาศว่านางเอกน้อยกวนตู้เย็นแปดคิ้ว
การนี้การนี้เรานั่งเอกเขาเก่าทุ่มงามๆเห็นนั่งเอกกูถามว่ามึงแต่งตัวเมย์เมียคนเมียเก่งเมียแก้ว
คุณ เย้
คุณ อะไรจ้าอุ้ย เอ็นเอ็นเอ็น พี่น้องผมแท้มึงหน้านี่ ขอบคุณหลายๆเบิร์ดผู้ซ่าอยู่เวลคำประจันแต่ละสองสามมือกระแทกแต่ละลอยก็ว่าเป็นอย่างนั้น แต่ว่าเจ้าจักรสิกินข่าวกับหนังหนอง
ขอบคุณพี่โดนด้วยนะคะ
มาเอามาเอาเร็วๆเบิ่งเอาย่ามนี่ไปเบิ่งงานอยู่บริการหมอลำเดี๋ยวเบิ่งกับใกล้อย่าลืมขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องค่ะดิฉันสวัสดีค่ะดิฉันสาวโยโกะศรีสะเกษกระเทยไม่เคยไปลงเอกเป็นแต่กะหรี่ โดดไปนั่นโดดไปนี่ฉันไม่ใช่กะหรี่แต่ว่าฉันเสียงดีเขาเลยจ้างฉันมาที่นี่เพื่อมาด่ากะหรี่ที่หาที่แบบลงสวอยดีดีดี
เขาเจ้าจ้างมาลากะลีจิมานี่
โดย
โดย
พัทยายังก็เปิดพัทยาเปิดเผยได้อยู่นี่อุ้ยส้มหน้าตาดีๆฉันบอก เออต่างๆกับเป็นนั่นนู่นนี่
โอ๊ยจะพากันไปยืนเฮี้ยงกันไร
เป็นหยัง
จะมาเป็นถังแก๊สคู
เอามือนี่ปกติที่แม่เขาออกก่อนมามันกีฬา
เออวันนี้แม่เราติดภายหนัง
เออ
ท่านกับท่านมาท่านกับ
แล้วแต่เมื่อนี้ เมื่อนี้ผมมีนกจ๋าเมื่อนี้ไม่แต่โกจ๋าเอ็นจ๋าส้มโอจ๋า โมจ๋า เก่งจ๋า
เอาบ่เบ้าหลายใหญ่ห้างดอกพี่ๆมาหมอคิดต้องพาพี่น้องม่วงอย่างเดียวบาทที่เนี่ย
อืม
เอาที่พ้นมาเต้นจีลา
มาเต้น
อ้ากูบอกได้มาใจเธอกูเลยว่าหุ่นจากบ้าน